เสร็จแล้วนะคะแม่แดงก็จะใส่จานนะคะใส่จานให้กับเพื่อนๆเบิ้งนะคะ เพื่อนๆมายำบักม่วงก่อนนะคะยำบักม่วงก็ทำการยำแบบนี้นะคะปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ยำนะคะเพื่อนๆ อยากกินอาหารเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวเพื่อนมายำบักม่วงก่อนนะคะยำบักม่วงก็ทำการยำแบบนี้นะคะปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ยำนะคะเพื่อนๆ อยากกินอาหารเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวมีดนะคะยำเสร็จแล้วแล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงของยำบักม่วงก็สิมีแม่แดงก็สิใส่หอมแดงนะคะหอมแดงแล้วก็ ใส่บะเขือเทศน้ำค่ะนะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆยำมะม่วงแสนอร่อยนะคะรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมนะคะบ๊ายบาย มาเบิ่งเครื่องปรุงของแม่แดงนะคะทุกคนค่ะ แม่แดงได้ทำการใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในนี้นะคะมีข้าวคั่วนะคะมีข้าวคั่วมีน้ำปลาร้ามีพริกป่นมาเบิ่งเครื่องปรุงของแม่แดงนะคะทุกคนค่ะ แม่แดงได้ทำการใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในนี้นะคะมีข้าวคั่วนะคะมีข้าวคั่วมีน้ำปลาร้ามีพริกป่นมาเบิ่งเครื่องปรุงของแม่แดงนะคะทุกคนค่ะ แม่แดงได้ทำการใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในนี้นะคะมีข้าวคั่วนะคะมีข้าวคั่วมีน้ำปลาร้ามีพริกป่นตีมพร้อมกันกับแม่แดงเนาะ ตอนนี้ก็มายำมะม่วงก่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวสิพาเฮ็ดยำมะม่วงนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีบักม่วงนะคะ มาอัดคลิปยำบักม่วงนะคะแล้วก็มาให้ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่กำลังทำคลิปเดียวอยู่นะคะแม่แดงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะประสบความสำเร็จนะคะไปพร้อมๆกันกับแม่แดงนะคะวันนี้กับปีใหม่มีดนะคะยำเสร็จแล้วแล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงของยำบักม่วงก็สิมีแม่แดงก็สิใส่หอมแดงนะคะหอมแดงแล้วก็ ใส่บะเขือเทศน้ำค่ะ มาอัดคลิปยำบักม่วงนะคะแล้วก็มาให้ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่กำลังทำคลิปเดียวอยู่นะคะแม่แดงก็ขอให้เพื่อนๆฝากนะคะ ยำก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะปอกเปลือกแล้วก็ยำนะคะแม่แดงก็จะบ่ได้ใส่ห่อนะคะจะใส่วิธีการยำแบบนี้นะคะเพื่อนๆคนโคเลโคเลนะคะเพื่อนๆค่ะยำโคโลโคเลโคเลโคเลนะคะนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะใส่หอมแดงน้ำนะคะใส่บะเขือเทศนะคะพร้อมเพิ่มสี มาอัดคลิปยำบักม่วงนะคะแล้วก็มาให้ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่กำลังทำคลิปเดียวอยู่นะคะแม่แดงก็ขอให้เพื่อนๆเยอะนะคะหอมแดง มะม่วงก็ให้รสเปรี้ยวนะคะ เสร็จแล้วนะคะแม่แดงก็จะใส่จานนะคะใส่จานให้กับเพื่อนๆเบิ้งนะคะป่นนะคะมีพริกป่นแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะคะเสร็จแล้วแล้วก็เอามะม่วงใส่นะคะ ก็ทำการยำนะคะเพื่อเพิ่มสีสัน ยำบักม่วงแม่แดงมีข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนัวนะคะผงนัวแล้วก็พริกป่นแล้วนะคะปี 2567 นะคะกลับมาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะให้มี พลังให้มีกำลังใจก้าวผ่านเข้าไปในโฆษณาสกุลนะคะมีพริกป่นแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะคะเสร็จแล้วแล้วก็เอา มะม่วงใส่นะคะ ก็ทำการยำนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ ยำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆบ่ยากเลยนะคะบ่ยากเลยนะคะ สวัสดีทักทายนะคะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดยำบักม่วงนะคะยำบักม่วงอุปกรณ์ตอนนี้มีบักม่วงก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแม่แดงจะพานะคะ นี่แม่แดงทำการยำเสร็จแล้วนะคะยำบักม่วงเสร็จแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน ยำบักม่วงแม่แดงมีข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนัวนะคะผงนัวแล้วก็พริกป่นมาเบิ่งเครื่องปรุงของแม่แดงนะคะ ทุกคนค่ะ แม่แดงได้ทำการใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในนี้นะคะมีข้าวคั่วนะคะมีข้าวคั่วมีน้ำปลาร้ามีพริกป่นปากนะคะ ยำก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะปอกเปลือกแล้วก็ยำนะคะแม่แดงก็จะบ่ได้ใส่ห่อนะคะจะใส่วิธีการยำแบบนี้นะคะเพื่อนๆป่นนะคะมีพริกป่นแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะคะเสร็จแล้วแล้วก็เอา มะม่วงใส่นะคะ ก็ทำการยำนะคะทุกคนน่ะประสบความสำเร็จนะคะไปพร้อมๆกันกับแม่แดงนะคะวันนี้กับปีใหม่นะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหน้าตายำมะม่วงของแม่แดงนะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ ยำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆบ่ยากเลยนะคะบ่ยากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะยำบักม่วงของแม่แดงนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะยำบักม่วงของแม่แดงนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะยำบักม่วงของแม่แดงนะคะปากนะคะ ยำก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะปอกเปลือกแล้วก็ยำนะคะแม่แดงก็จะบ่ได้ใส่ห่อนะคะจะใส่วิธีการยำแบบนี้นะคะเพื่อนๆมาเบิ่งเครื่องปรุงของแม่แดงนะคะทุกคนค่ะ แม่แดงได้ทำการใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะในนี้นะคะมีข้าวคั่วนะคะมีข้าวคั่วมีน้ำปลาร้ามีพริกป่นนะคะ นี่แม่แดงทำการยำเสร็จแล้วนะคะยำบักม่วงเสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ ยำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆบ่ยากเลยนะคะบ่ยากเลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆยำมะม่วงแสนอร่อยนะคะรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหน้าตายำมะม่วงของแม่แดงนะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นี่นะคะ สวัสดีทักทายนะคะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดยำบักม่วงนะคะยำบักม่วงอุปกรณ์ตอนนี้มีบักม่วงก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแม่แดงจะพาคนโคเลโคเลนะคะเพื่อนๆค่ะยำโคโลโคเลโคเลโคเลนะคะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่หอมแดงน้ำนะคะใส่บักเขือเทศนะคะพร้อมเพิ่มเพื่อนๆมายำบักม่วงก่อนนะคะยำบักม่วงก็ทำการยำแบบนี้นะคะปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ยำนะคะเพื่อนๆ อยากกินอาหารเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยว หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ ยำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆบ่ยากเลยนะคะบ่ยากเลยนะคะ ทุกคนน่ะประสบความสำเร็จนะคะ ไปพร้อมๆกันกับแม่แดงนะคะมื้อนี้กับปีใหม่นะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหน้าตายำมะม่วงของแม่แดงนะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นี่นะคะ คนโคเลโคเลนะคะเพื่อนๆค่ะยำโคโลโคเลโคเลโคเลนะคะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่หอมแดงน้ำนะคะ ใส่บักเขือเทศนะคะพร้อมเพิ่มสีสันนะคะหอมแดงก็สามารถทานได้แล้วก็บ่เป็นหวัดนะคะเพื่อนๆไปป่นนะคะมีพริกป่นแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็เอา มะม่วงใส่นะคะ ก็ทำการยำนะคะปากนะคะ ยำก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะปอกเปลือกแล้วก็ยำนะคะแม่แดงก็จะบ่ได้ใส่ห่อนะคะ จะใส่วิธีการยำแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ นี่แม่แดงทำการยำเสร็จแล้วนะคะยำบักม่วงเสร็จแล้วค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆยำมะม่วงแสนอร่อยนะคะรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมนะคะบ๊ายบาย สวัสดีทักทายนะคะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดยำบักม่วงนะคะยำบักม่วงอุปกรณ์ตอนนี้มีบักม่วงก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแม่แดงจะพานะคะ นี่แม่แดงทำการยำเสร็จแล้วนะคะยำบักม่วงเสร็จแล้วก็มาเบิ่งเครื่องปรุงของแม่แดงนะคะ ทุกคนค่ะ แม่แดงได้ทำการใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ในนี้นะคะ มีข้าวคั่วนะคะ มีข้าวคั่วมีน้ำปลาร้ามีพริกป่นนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหน้าตายำมะม่วงของแม่แดงนะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นี่นะคะ คนโคเลโคเลนะคะเพื่อนๆค่ะยำโคโลโคเลโคเลโคเลนะคะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่หอมแดงน้ำนะคะใส่บักเขือเทศนะคะพร้อมเพิ่มสีสันนะคะหอมแดงก็สามารถทานได้แล้วก็บ่เป็นหวัดนะคะเพื่อนๆไปเพื่อนๆมายำบักม่วงก่อนนะคะยำบักม่วงก็ทำการยำแบบนี้นะคะปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ยำนะคะเพื่อนๆ อยากกินอาหารเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวมีดนะคะยำเสร็จแล้วแล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงของยำบักม่วงก็สิมีแม่แดงก็สิใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงแล้วก็ ใส่บักเขือเทศน้ำค่ะ มาอัดคลิปยำบักม่วงนะคะแล้วก็มาให้ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่กำลังทำคลิปเรียวอยู่นะคะแม่แดงก็ขอให้เพื่อนๆปากนะคะ ยำก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะปอกเปลือกแล้วก็ยำนะคะแม่แดงก็จะบ่ได้ใส่ห่อนะคะ จะใส่วิธีการยำแบบนี้นะคะเพื่อนๆสีสันนะคะหอมแดงก็สามารถทานได้แล้วก็บ่เป็นหวัดนะคะเพื่อนๆไปหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ ยำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆบ่ยากเลยนะคะบ่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆมายำบักม่วงก่อนนะคะยำบักม่วงก็ทำการยำแบบนี้นะคะปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ยำนะคะเพื่อนๆ อยากกินอาหารเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวมีดนะคะยำเสร็จแล้วแล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงของยำบักม่วงก็สิมี